ครับสวัสดีครับพี่น้อง แซ่บนัวทั่วทีปไอ้สอนมื้อนี้ก็สิมาสายเนื้อนะครับพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดแบบ เนื้อย่างเนื้อเสือของไหย่างครับ กับเพี้ยแจ่วเพี้ยแจ่วขมครับพี่น้อง มีพริกอยู่ล่ะ อากาศเย็นๆจังซี่ครับพี่น้องย่างเสือ แซ่บๆครับผมดูพุ่นน่ะ ก้อนงามๆเลย มาครับกินนำกันนะครับบัดนี้ เตรียมของแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ กำลังหั่นมื้อนี้เราสิเฮ็ดหยังเนี่ย
ย่างเสือครับอากาศเย็นนี่ต้องย่างเสือครับพี่น้อง
ย่างเสือ
สวัสดีครับ
นี่ ย่างเสืออีกแล้วย่านเสือฮ้องไห้ นี่โอ้โฮมีดแหมผ่าเป็นตอนงามแท้วะ ผัก เพิ่นสิเฮ็ดน้ำจิ้มสองแบบเด้อมื้อนี้น้ำจิ้มซีฟูดกับ น้ำจิ้มเพี้ย กำลังใส่ คือบ่ฝานใส่ให้มันเป็นสามชั้นอ๋อนี่โอเค
สามชั้น
ไหนดูสิคะ นี่ เนื้อตรงที่อร่อยที่สุดเขาบอก ทานเนื้อแล้วมีประโยชน์ เห็นไหม อันนี้เนื้อที่มาหั่นนี่ล้างผ่านจากการล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วเด้อจ้ะ
เรียบร้อยครับ
ล้างแล้ว
พาสเจอร์ไรซ์ สายเนื้อนะครับพี่น้องผมนี่สิหมักเสือครับ สิหมักเสือใส่ ซอสหอยใส่ นี่ กระเทียมนะครับเดี๋ยวส่วนผสม หมักจักแป๊บนึงพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ย่างเสือสิใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ หัวหน้าเขาอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่นะผมเลยสิเฮ็ดให้ ตำพริกกันพี่น้อง ตำพริกกระเทียมนะพี่น้องเดี๋ยวสิ ผสมมันนะครับ เครื่องปรุงครับ มะนาวน้ำปลา น้ำตาลปี๊บครับแซ่บๆเลยพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ได้เฮ็ดน้ำจิ้ม แจ่วเพี้ยพี่น้องมาเนี่ย สองน้ำจิ้มนะครับมื้อนี้ย่างแซ่บๆเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้นั่นแหละหนูเลยแต่
คลอดลูกมาในน้ำอ่ะลอยตุ๊บป้องตุ๊บป้องเนี่ยมันไม่จม
เบียร์
สะดือหลุดหรือยังอะ
แจ่วเบียร์เพี้ยขมๆครับขมตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้อง มาสิย่างครับบัดนี้ ตั้งเตาแล้วพี่น้องบัดนี้
อันเดียวนั้นมันก่อนบ่ได้กินผัก
ครับ เดี๋ยวตั้งเตาเบิ่ง แผนก
แผนกติ
แผนกชิมแผนกชิม
ตีครับ แผนกทิมแผนกตี
แผนกติค่ะ
มาพี่นั่งพี่
ชิม
พี่เด็กก็มา
นั่งกินด้วยกัน
ชิมอย่างเดียว
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับหัวหน้าขอมาจัดให้ครับ
เข้ามานั่งพี่ กินเล่นๆ
น้ำจิ้ม
มาพี่ดิเข้ามานั่งนี่ กินเล่นๆนะเนี่ยเราไม่ได้กินจริงจังพี่มา
แจ่วขมครับเพี้ย
ข้าวเจ้าไว้ขอยกินน้ำกันเลย
มาครับ
โทรไปถามแฟนแฟนด่าหนูเลย
โอ้พี่น้องเนื้อเสือครับล้วนๆนะครับเนี่ย แต่แซ่บครับพุ่นอ่ะ
เออมันก็มันออกแต่พี่ดิ
มันออกแต่มันไม่ออกเยอะมันไม่ออกไงพวกนี้มันเจียวน้ำมันไม่ได้
อืม แต่มันเนื้อมันโอเคนะ
ไตเป็นแข็งเลยแหละแข็งเป็นก้อนเลยแหละเวลาเนี่ย
แต่ทีนี้อุปสรรคคือล่มนะครับมันเนี่ยแต่ก็บ่เป็นหยัง
ยิ่งอากาศหนาวๆนะโหควักมานี่ครับ
กรรไกรไม่คมเลยนะนั้นนะพ่อเนาะ
เนี่ยซอยเอา
เออ เรามีแผนกซอยค่ะพี่
ย่างเสือพี่น้องมาครับ
ไม่อยากกินหมด
แซ่บนัวสติไปสอนมันนี่มันกินย่างเสือมาครับ
โลกไปถามหาแล้ว
เอาไว้จงไว้ทาแบบ
ย่างเนี่ยพี่น้อง
กองทัพก็ต้องกินด้วยข้าว
โอ้แต่แซ่บครับพี่น้องมาเด้อครับ ย่างเสือกันเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม
อายุมันไปบ้านล่าง
แซ่บๆเหมือนกันครับ
บ้านล่ามันมีสองฝั่งนะไปฝั่งไหนวะ ถ้าที่ว่าการอำเภอมันอยู่ฝั่งนู้นเราเพิ่มแล้ว
มาเด้อครับเนี่ย
รอ น้ำเต้าหู้น่ะนะ
ชิมพี่น้อง
น้ำเต้าหู้น้ำขิงอะไรเนี่ย
เอาที่คีบมาใส่ข้างบน
แต่อยู่พระโขนงอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าหนึ่งอร่อยนะ
เอาขึ้นเลย
แถวพระโขนงก๋วยเตี๋ยวป้าม่อมแกตาย
หั่นแล้วมาใส่ในนี้วะ
สุดยอดพี่น้อง
แล้วเหรอมั้งป่านนี้
หั่นแล้วใส่ในนี้
ตั้งแต่หนูมากรุงเทพใหม่ๆไหม มาเอาหลานไหม
ผมไปถึงบ้านของไอ้นี่แล้วนะ เจ้าของแบรนด์ไทยสี่หมี่เกี๊ยว
ครับพี่น้อง
มันเราจะ
เอามาพี่น้องครับกันครับย่างเสือแซ่บ
ย่างเสือเบิ้งค่ะ เบิ้งค่ะ
ๆ จิ้มซีฟู้ดนะครับ
เออแซ่บคักว่ะ
โอ้ ดูนะ
แกกินผักเยอะๆอย่าเพลิน
แซ่บกินกับข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว
กินผักเยอะ
แซ่บๆเหมือนกันครับ
เอา อย่าหั่นผักให้ จะได้ไม่เรียก
ดูนะนี่เพื่อน
เนื้อป้าของเพื่อน
ได้เกียร์มา
โอ้สุดยอดเลยครับ
ได้เกียร์มางานกีฬาติ
กำลังคิดอยู่เลยว่า ถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย ผมกลับไปอ่ะ ผมจะบอกเขาว่าผมไม่ไปงานกีฬาสี
อืม
อ๋อ
เหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจเนาะ
เขาเลยยกเลิกไปก่อนเลย
อืม
นี่เพิ่งรู้ว่าอันนี้มันเข้ากัน
คาดบิ <coughs> คาด
เขาให้กินผักเยอะๆอย่าเพลินแก
มันเลี่ยน มันเลี่ยน
น้ำจิ้มอร่อยไหม
ห่อกับมัน
ซีฟู้ด อันนี้แซ่บกว่า อือหือ
เนื้องามกับเนาะ
คนอีสานชอบ
อืม ทำน้ำตกสุดยอดเลยนะ
ไม่แล้ว ไม่ไม่ เขาบอกว่าจะไปกินเยอะจานก่อ
เราไม่กินบ่อยพี่ไม่เป็นไร
เราต้องห่อผักห่อน้ำจิ้ม
ไม่ใช่เมี่ยง
ยายดู น้องอุ๋มอิ๋มไหม อันพี่ดิ <laughs> นางคนติดตามนางอะล้านประมาณล้านกว่าล้านสองล้านสาม เขาตามจริงนะแม่คุณเตรียมของไว้ให้อ่ะ
อืม
แล้วมัน present ส้มตำอ่ะ ไม่นี่แล้วจ้าน้องอุ๋มน้องอิ๋มสิพามากินเมียงส้มตำ
อืม
ตำน้ำส้มตำราดขนมจีนมันกินโจ้พร้อม
อืม
ทำไมส้มตำฝั่งสปปลาวกับบ้านเราไม่เหมือนกันนะ
เขาทำงานฝั่งเพื่อ
ไม่รู้อะ
ฝั่งนั้นใส่
ไทยเด้ง
หน้าตาไม่เหมือนกันหน้าตาไม่เหมือนส้มตำบ้านเรา
ถ้างั้นจะใส่เหมือนแบบว่า
ใส่